เราคือมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ด้วยปณิธานของมหาวิทยาลัย สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ธรรมาภิบาลในการบริหาร จริยธรรมและคุณค่าในความเป็นอาจารย์ สร้างมาตรฐานบัณฑิตรับผิดชอบต่อสังคม มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะส่งเสริมการศึกษาที่มีคุณภาพ สู่นิสิตนักศึกษา ผลิตบัณฑิตทางด้านการวิจัย ด้านการให้บริการทางวิชาการแก่สังคม รวมทั้งทางด้านทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ เพื่อให้บัณฑิตได้ออกมารับใช้สังคมอย่างมีคุณภาพสูงสุด ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัย ปัจจุบันมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต วิทยาเขตบางกะปิ เป็นศูนย์การศึกษาหลักที่รองรับนิสิตนักศึกษา ได้ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต นอกจากจะมีศูนย์การศึกษาหลักที่วิทยาเขตบางกะปิแล้ว ยังมีสถาบันการศึกษาในเครืออีก 4 แห่ง ได้แก่ วิทยาลัยดุสิตพาณิชยการ จัดตั้งอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โรงเรียนมัธยมปัญญารัตน์ ตั้งอยู่บริเวณซอย 18 ถนนสีลม ซึ่งเปิดสอนในหลักสูตร International 2 ภาษา โรงเรียนนันทนวรวิทย์ และวิทยาลัยดุสิตพาณิชยการนนทบุรี โดยตั้งอยู่ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ได้จัดการทางภูมิสถาปัตย์เพื่อให้เป็นอุทยานแห่งความรู้ The Knowledge Park โดยจัดสถานที่ให้เต็มไปด้วยความร่มรื่นของต้นไม้ เพื่อให้นิสิตได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และยังเป็นการแสวงหาความรู้ เพิ่มเติมนอกเวลาเรียนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยศูนย์ e-Center ซึ่งเป็นศูนย์ให้บริการทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เพื่อนิสิตได้สามารถใช้บริการเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้อย่างเต็มที่ สำนักเทคโนโลยีการศึกษาเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่สนับสนุนการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ อุปกรณ์สื่อการสอนต่างๆ เครื่องเสียงภายในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ การเรียนการสอนที่ใช้สื่อผ่านทางจอโปรเจคเตอร์ หรือมัลติมีเดียต่างๆ ที่มีอุปกรณ์ความพร้อมและความทันสมัย เพื่อรองรับให้ทันกับเทคโนโลยีในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น นิสิตยังสามารถดูตารางเรียน และตรวจผลการเรียนผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้ที่ www.rbac.ac.th รวมทั้งยังสามารถลงทะเบียนเรียนผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้อีกด้วย มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ได้สร้างศูนย์กีฬาหรือ Sport Complex ในพื้นที่ 14 ไร่ เพื่อบริการแก่บุคลากร นิสิต และประชาชน เพื่อใช้ในการเล่นกีฬาและออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล และอื่นๆ และเพื่อรองรับความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาในอนาคต มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ยังได้มีอาคารอเนกประสงค์สำหรับนิสิตสาขาวิชาดุริยางคศิลป์และสาขาวิชาศิลปะการแสดง โดยภายในยังได้จัดทำเป็นโรงแรม เพื่อให้นิสิตในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องได้ฝึกปฏิบัติงานจริง อีกทั้งได้จัดสร้างสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิก สำหรับใช้ในการฝึกซ้อมและแข่งขันอีกด้วย มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ยังได้เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการจบของนิสิตนักศึกษา โดยได้จัดตั้งศูนย์แนะแนวอาชีพ และจัดหางาน เพื่อเป็นศูนย์กลางจัดหางานให้กับนิสิตนักศึกษา ในการทำงานระหว่างเรียนและเมื่อจบการศึกษาแล้ว โดยเป็นศูนย์ที่ดำเนินการร่วมกับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังเป็นห่วงนิสิตที่ไกลบ้าน โดยได้เปิดหอพักนิสิตที่แบ่งแยกกัน โดยมีอาคารชาย 3 อาคาร และอาคารหญิงถึง 14 อาคาร โดยทุกอาคารจะมีอาจารย์ประจำหอพักดูแล จัดกิจกรรมพัฒนานิสิต ให้คำปรึกษา และแนะนำนิสิตอย่างใกล้ชิด ให้สมกับคำที่ว่า RBAC อาจไกลบ้าน แต่ลูกไม่เคยไกลแม่ และมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ไม่ได้หยุดยั้งแค่การพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพเท่านั้น แต่ยังได้จัดศูนย์พัฒนาผู้นำเยาวชน RBAC เขาใหญ่ขึ้นอีกด้วย เป็นการจัดค่ายกิจกรรมขนาดใหญ่เพื่อพัฒนาบุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัย พร้อมกับให้บริการกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งการจัดอบรมสัมมนา หรือจัดการประชุมทั้งภาครัฐและเอกชนอีกด้วย มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญในด้านการศึกษาเสมอมา จึงมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษา เพื่อเป็นการสร้างโอกาสและอนาคตที่มั่นคง เพื่อจัดมอบทุนการศึกษาด้านการเรียนดี ทุนการศึกษาด้านการกีฬา ทุนการศึกษาด้านศิลปะวัฒนธรรมและการแสดง และทุนการศึกษาสำหรับศิลปิน นักร้อง นักแสดง นักกีฬา และผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ เพื่อต่อยอดให้กับนิสิตนักศึกษาได้มีโอกาสเท่าเทียมกับผู้อื่น ความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต นั่นก็คือได้สร้างบุคคลให้มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับของสังคมได้อย่างมีคุณภาพ รางวัลที่ได้รับมากมาย นับเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จนั้น
คือการเล่นสนุกเกอร์นะผมไปเล่นสนุกเกอร์อาชีพที่ประเทศอังกฤษถึง10 ปี โอกาสที่จะมาเรียนเหมือนเพื่อนๆเหมือนน้องๆคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีเพราะว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษเนี่ยปีหนึ่งใช้ชีวิตถึง10 เดือนอยู่ที่อังกฤษพอตอนหลังได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่นี่โดยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยให้ทุนการศึกษาผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้เรียนแล้วก็เรียนจบตรีนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพอจบตรีแล้วได้ต่อโทแล้วเรียนโทจบอีกด้วยเนี่ยมันเหมือนเป็นความฝัน
แพรนี่ก็เป็นเด็กทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะ ก็ได้รับทุนมาเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ในคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะ จบมาก็มาทำงานแล้วก็ได้โอกาสได้รับทุนเรียนศึกษาต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตด้วยเช่นกัน ต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยในชีวิตนะคะที่ได้มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาตรงนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเราได้มีโอกาสสร้างอนาคตได้เรียนรู้แล้วก็อย่างสมมติว่าถ้าเราไม่มีทุนตรงนี้ค่ะเราก็อาจจะไม่ได้เรียนศึกษาต่อถึงขั้นระดับปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนแบบว่าเราก็คือต้องทำตัวแบบตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะให้สมกับที่ได้รับทุนแล้วก็เป็นนักเรียนทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ด้วยค่ะ
และด้วยความมุ่งมั่น ที่ยังคงสืบสานปณิธานที่ดี เพื่อให้นิสิตของเราก้าวไปสู่โลกของการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต จะยังคงพัฒนาและสร้างผลิตผลที่ดี เพื่อส่งให้ทุกคน ก้าวสู่ความสำเร็จ ในอนาคตต่อไป อย่างไม่สิ้นสุด